วันนี้ก็จะมารีวิวส่งมอบ Yanmar 39แรงค่ะ คันนี้ส่งลูกค้าที่อำเภอ เปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าก็ได้มาสั่งจองไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็เก็บงานเพิ่งเสร็จค่ะ เก็บงานเสร็จแล้วก็ส่งมอบลูกค้า พรุ่งนี้เช้าค่ะ แล้วก็สไลด์มาขึ้นในตอนเย็นค่ะ ก็ออกแต่เช้าไปส่งลูกค้าแต่เช้าเลย ยันมาคันนี้ก็เป็นรถจดทะเบียนปี 58 นะคะ รอเล่มจากบริษัทค่ะ รอเล่มจากบริษัทยันมาค่ะ ประมาณ 45-60 วันทำการค่ะ ก็ถ้าเล่มมาถึงก็ส่งมอบให้ลูกค้า ที่หลังค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจยันมานะคะ ก็โทรสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ ที่เบอร์ 098-2601158 ค่ะ ร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็เปิดทุกวันค่ะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ เปิดทุกวันค่ะ สนใจทางร้านก็ขายคูโบต้ากับยันมานะคะ 2 รุ่นนี้ค่ะ ร้านเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจยันมานะคะคูโบต้าก็เข้ามาชมเข้ามา test ขับรถได้ค่ะ รถเข้ามาเรื่อยๆค่ะ พรุ่งนี้ก็จะมีคูโบต้า 36 แรง ปี 55 เข้ามาอีกคันนึงค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ